เรามาเตรียมตัวสำหรับม.ต้นกันดีกว่านะคะ น้องๆคนใดนะคะ ที่สอบเข้าม.1 ได้แล้วนะคะคุณครูขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนด้วยนะคะอ่ะม.1 นะคะ เราจะเรียนเรื่องจำนวนเต็มนะคะ แล้วเราก็มาดูกันนะคะ ในโจทย์ข้อนี้นะคะคุณครูเนี่ย ที่คุณครูไฮไลท์สีเหลืองทั้งหมดนี้นะคะ เราอ่ะจะ ตอนที่เราเรียนประถมใช่ไหมคะ เราเนี่ยจะเจอเป็นจำนวนเต็มบวกซะส่วนใหญ่แต่ว่าถ้าเกิดว่าขึ้นม.ต้นแล้วนะคะ เราอ่ะจะเจออยู่
คุณครูขอขายของสักครู่นะคะ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะปีการศึกษาที่กำลังจะถึงนี้นะคะ คุณครูได้เปิดคอร์ส math เทอม1นะคะ สอนสดออนไลน์ระดับชั้นม.1 ม.2 ม.3 เราจะเริ่มเรียนนะคะ กันช่วงเปิดเทอมเดือนพฤษภาคมนะคะ น้องๆผู้ปกครองที่ดูคลิปคุณครูนะคะ สนใจที่อยากเรียนกับคุณครูนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามแล้วก็สมัครเรียนได้นะคะ ผ่านลิงก์หน้าโปรไฟล์ของคุณครูนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดนะคะ ติดตามคุณครูด้วยคุณครูจะได้ชื่นใจนะคะ ไปเฉลยกันต่อค่ะ
ก็คือจำนวนเต็มบวก0แล้วก็จำนวนเต็มลบนะคะ แล้วที่ครูไฮไลท์ตรงนี้นะคะ จะเป็นจำนวนเต็มลบหมดเลยนะคะ แล้วเราจะทำยังไง การดำเนินการนะคะ ปกติเลย เราก็คือเราจะทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะวงเล็บตรงนี้เนี่ย วงเล็บตรงนี้นะคะคือลบ14บวกกับ ลบ82นะคะ แล้วเราเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าเครื่องหมายเหมือนกันจำนวนเต็มลบเหมือนกันนะคะ เหมือนกันบวกกันเอามารวมกันนะคะ ก็คือเราเอา 14 บวก 82 ปกติเลยนะคะ ได้ 6 นะคะ ตรงนี้ก็จะได้ 9 แล้วมันจะเป็นจำนวนเต็มลบทั้งคู่ใช่ไหมคะ เอามารวมกัน เนี่ยก็คือจำนวนเต็มลบนะคะจะเยอะขึ้นนะคะ ก็จะเป็นลบ 96 ใช่ไหมคะ และตรงนี้นะคะเดี๋ยวเขียนใหม่เท่ากับ ตรงนี้นะคะจะเป็นลบเนาะ แล้วในวงเล็บนะคะ ก็จะได้ลบ 96 ใช่ไหมคะ แล้วนะคะ ตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหมมันเป็น